คุณป้ากินยา warfarin ถูกไหม warfarin นะ warfarin เนี่ยมันเป็นยาที่ทำให้เลือดเนี่ยมันเหมือนมันไม่เป็นก้อน นะ คือถ้าเรามีความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจที่เต้นผิดจังหวะเนี่ย นะครับ คุณหมอจะให้ยานี้เพราะว่าเวลาที่หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย มันมีจังหวะที่เลือดเนี่ยคาอยู่ในหัวใจนาน พอนึกภาพออกไหม
อืม
พอเลือดคาอยู่ในหัวใจนานเนี่ยเลือดมีโอกาสที่จะกลายเป็นก้อนเลือดเป็นลิ่มเลือด และจังหวะที่จังหวะร้ายอ่ะมันจะปล่อยก้อนเลือดนี้ออกมามันก็จะไปอุดมันทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์ นะนี่คือต้นเหตุของอัมพฤกษ์เข้าใจนะ
อืม
ทีนี้พอคนที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เขาเรียกว่า AF เนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องให้ยา warfarin นะทีนี้การให้ยา warfarin เนี่ยเขาต้องดูค่าเลือด นะมันจะมีค่าหนึ่งที่เขาเรียกว่า INR นะครับ INR นะไม่ต้องรู้ว่ามันมาจากอะไรแต่ว่าให้รู้มันว่าอย่างนี้มันคือสัดส่วนของการแข็งตัวของเลือดเทียบกับคนปกติ
อืม
นะเวลาที่เลือดมันจะแข็งเนี่ยเทียบกับคนปกติเพราะฉะนั้นมันจะเป็นค่าหารกัน อย่างคุณลุงบอกว่าคุณป้าได้เท่าไหร่
1.22
อ่ะ 1.22 แปลว่าอะไรแปลว่าคนปกติสมมุติคนปกติเป็น1ของคุณป้าเนี่ย 1.22 ก็แปลว่าอะไรแปลว่าค่าเลือดป้าน่ะปกติ
อ๋อ
ปกตินะแต่มันไม่ดีกับเราเพราะว่ามันปกติอย่างเนี้ย
เออ
แต่
มันทำให้เลือดเราเป็นลิ่มได้อยู่ดี
ทาง แต่ทางหมอท่านเขาบอกว่ายังไม่ถึงสองยัง
ใช่หมอกำลังจะพูดต่อ คือค่าปกติคือ1 อย่างลุงไปเจาะลุงก็ได้1หมอเจาะหมอต้องได้ 1ป้า
อืม อืม
1.22 แปลว่าปกติไหมมันเกินมันมากกว่าปกติไปนิดนึง ถูกไหมซึ่งอย่างเงี้ยมันยังถือว่าถ้าคนกิน warfarin เนี่ยเขาบอกว่าไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไรเพราะเขาต้องการให้เลือดป้าเนี่ยแข็งตัวช้า กว่าคนปกติสัก2เท่า พอเข้าใจยังถ้าป้าแข็งตัวช้าสมมติว่าป้าแข็งตัว8นาทีสมมตินะคนปกติเขา4นาทีหารได้แหละ2เข้าใจยัง มันคือค่าสัดส่วนเทียบกับคนปกติเพราะนั้นถามว่า 1.12 เนี่ยเป็นค่าของยาไหม ไม่ใช่ค่าของยานะ มันเป็นค่าของการแข็งตัวของเลือดที่ มากกว่าคนปกติกี่เท่า พอเข้าใจยังบอก 1.12 เนี่ยแปลว่าป้าผลเลือดปกติแต่มันไม่ดีสำหรับคนที่กิน warfarin เหตุผลเพราะว่าคนที่กิน warfarin เขาต้องการสัก2 2.5 ให้มันแข็งตัวช้าๆไม่อย่างนั้นถือว่าพอกินไปแล้วได้1มันก็ค่าก็เท่ากับไม่ได้กินอ่ะกินทำไมใช่ไหม พอเข้าใจยังนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็น2ทีนี้ warfarin เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยพอเราไปเจาะครั้งหนึ่งมันก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงถ้ามันเท่าคนปกติเขาก็ปรับยาเพิ่มเพราะเขาต้องการให้มัน2เท่าของคนปกติ แข็งตัวช้าๆหน่อย
อืม
คนปกติสมมติ4นาทีป้าสัก8น่ะ เลือดมันจะได้ไม่เป็นลิ่มนี่คือเหตุผล หมอพูดงี้ชัดไหม พอเข้าใจยังเพราะนั้นเนี่ยพอครั้งนี้ป้าเจาะได้
ครับ
1.22 ครั้งหน้าครั้งนี้หมอเขาก็เพิ่มขนาดยาให้ พอเพิ่มยาให้เดี๋ยวครั้งหน้ามันก็เพิ่มขึ้นไปอีก ทีนี้ถ้ามันเกิน 2.25 2.5 เมื่อไหร่เขาก็บอกต้องลดลงแล้ว ค่ามันก็แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพอเข้าใจนะ
ครับ
มีอะไรถามไหม
เพราะตอนนี้เขาเพิ่มยาเป็นครึ่งอีกครึ่งเม็ดแล้ว
นั่นน่ะเขาก็จะค่อยๆเพิ่มเพราะเพิ่มมากไปเลือดออกเยอะ ถ้าน้อยไปหรือเท่าคนปกติป้ามีโอกาสเป็นลิ่มเลือด
อืม
นี่คือเหตุผลหมอพูดงี้ชัดไหม
ครับครับ
ชัดเจน